ทีมนักดาราศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเซาเปาโลประเทศบราซิล เปิดเผยว่าพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะใหม่อีก สอง ดวง โดยใช้วิธีวัดความเร็วในแนวเล็ง จากการสังเกตเห็นดาวฤกษ์แบบดวงอาทิตย์ที่ชื่อว่า เอช ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้า ด้วยเครื่องค้นหาดาวเคราะห์ความเร็วแนวรัศมีที่มีความแม่นยำสูง บนกล้องโทรทัศน์ สามจุดหก เมตร ของหอดูดาวท้องฟ้าซีกใต้แห่งยุโรปในเมืองลาซิยาของชิลี ซึ่งการสังเกตการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม Solar Twin Planet Search ดาวเคราะห์สองดวงในระบบดาว เอช ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้า อยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีแสง โดยดาวเคราะห์ดวงแรกมีชื่อว่า เอช ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้า ซี จัดเป็นซูเปอร์เนปจูนที่อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ และอีกดวงคือ เอช ไอ พี หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้า บี เป็นดาวเคราะห์คล้ายดาวพฤหัส ทั้งนี้เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนักวิทยาศาสตร์พบดาวเคราะห์น้อยดวงใหม่ โดยสำนักงานอวกาศยุโรปรายงานว่า ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีชื่อว่า สองพันยี่สิบสาม ดี ดับเบิลยู ถูกพบครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอยู่ในรายชื่อความเสี่ยงของนาซาในประเภทวัตถุอากาศที่อาจจะส่งผลกระทบต่อโลก โดยประเมินว่าโอกาสที่ดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบสาม ดี ดับเบิลยู จะพุ่งชนโลกอยู่ที่ หนึ่งใน หกร้อยเจ็ด และมีความเสี่ยงที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลกในปี สองพันสี่สิบหก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวันวาเลนไทน์